ถ้างั้นก็แล้วแต่ด้วยกัน ยายตู่ นั่นใครอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะข้างหลังอ่ะ
ไหน ไม่เห็นมีใครฉันก็อยู่คนเดียวของฉันนี่แหละ วันนี้เนี่ยสบายใจจังเลยฉันเนี่ย เพื่อนบ้านก็ให้ ผ้ามาฉันเอามาเย็บเป็นปลอกหมอนโอ้ยดูสิขนาดแก่อย่างนี้แล้วนะโอ้ยฝีมือเย็บปลานี่ใช้ได้เหมือนกันนะฉันเนี่ย <laughs> โอ้ นี่ผ้าก็นึกว่าดีโชคดีจังโอ้ตั้งหลายบาทเนี่ยปลอกหมอน
อ้าว ยายตู่นั่งทำอะไรอ่ะยิ้มแก้ปริเชียว
แก้มชัดหนึ่งไม่ยิ้มมันก็ปลีอยู่แล้วเลยจ้ะเด็กกระโปก <laughs> จะไม่ให้ยิ้มน้อยได้ยังไงอะเนี่ยดูสินี่นี่เนี่ย คนข้างบ้านก็ให้ผ้าฉันมาเนี่ยฉันเอามาเย็บเป็นปลอกหมอนดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูฝีมือการเย็บของฉันดิเนี่ยเห็นไหมแจ๋วอยู่เลยตามองไม่เห็นแล้วนะเนี่ย <laughs>
โอ้โห ดูสีดิอย่างกับผ้าห่อศพให้ดูคราบอะไรอ่ะเต็มไปหมดอ่ะดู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 คราบเลือดอะไรเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย น้ำเลือดน้ำหนองที่ไหนไม่เห็นมีเลยเนี่ยนี่นี่ผ้าก็สกปรกก็ยังไม่ได้ซัก บอกให้ฉันมาซักเองเนี่ย เอ้ยแค่สกปรกธรรมดาเองเดี๋ยวฉันซักออกมันก็ออกสะอาดเกลี้ยงขาวอะแหละ
แต่ว่า
อืม
มองยังไงมันก็ใช่อ่ะมันคือคราบน้ำเหลืองอ่ะ
อืม ไอ้เจ้าเด็กกระโปกเนี่ยปากเสียงจริงเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตีเลยไม้เท้าเลยเนี่ยมันจะเป็นคราบน้ำเหลืองได้ยังไง เหม็นก็มันไม่เหม็นสักหน่อยนึง
ถ้างั้นก็แล้วแต่แล้วกัน ยายตู่ นั่นใครอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะข้างหลังอ่ะ
ไหน ไม่เห็นมีใครฉันก็อยู่คนเดียวของฉันนี่แหละนี่เนี่ยแกอย่ามาลูกเล่นกับฉันเลยนะจากเด็กกระโปงเนี่ยอิจฉาฉันละสิเนี่ยฉันได้ผ้าปอกหมอนมาเย็บเนี่ยนี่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 อิจฉาฉันละสิใช่ไหมอ่ะ
โอ้โห จะไม่มีใครได้ไงดูดินั่นน่ะกระโดดเยอะดูดิหน้าขาวจั๊วเลยอ่ะโอ้โหโคตรใกล้อ่ะ
อืม อืม ไม่สนหรอกฉันไม่สนหรอกผีเผือที่ไหนไม่มีหรอก อะไร หรือว่าจะมีจริงๆไม้ขาทั้งทันอย่างเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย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  ผีแต่ไม่รู้ผีอะไร ฉันไม่รู้จักแกหรอก หรือว่านี่จะใช่ของแก เอาคืนไป แต่ไม่รักของฉันฉันเอานะไปรอเลย